เด้อยู่กับผมโฮจุนทาเคชินะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะขี่รถไปเกณฑ์คนนี้ครับผม แต่รถผมเลี้ยวหัวยากมากนะครับผมแบบไปหายิงคนมั่วเลยวันนี้แบบยิงแบบเออเจอใครก็ยิงอะเอ้ยเจอเจอตอเจอตอ นี่ครับ ผมจะทำการ ชนครับชนก็ไปครับผมแล้วก็หนีครับผมไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับชนแล้วครับผมชนไปแล้วครับผมตายไปครับนั่นน่ะตายไหมน่ะเดี๋ยวผมก็จะโดนไล่ล่าครับ เออยีครับผมผมจะไปทำการไล่ไล่ไล่แบบไล่ชนเลยอะเออ ไม่ตายอ่ะเอ้ยเชื่อมันไม่ตายว่ะ กูก็ชนแบบนี้เลยละกันเลย <laughs> ใจดีเนาะแบบเกมผู้เล่นเนี่ย นี่ครับเป็นไงครับชนไป โอ้ยความความ ผมว่าไปเกมตำรวจดีกว่าไอ้เชี่ยมันเอาตังค์เงินแดงผมไปคลิปเอ้ยวันนั้นน่ะ อะไรสัตว์ตำรวจ เฮ็ดเย็ดเอาว่ะ เฮ้ยไล่ล่าเหรอวะแมปไม่ค่อยโหลดนะครับ ไม่ค่อยยิงผมอ่ะ เชี่ยปืนนัดเดียว ไม่ดีเลย เอาละครับผมก็มาเกียร์ตำรวจนะครับเอาดิเอาดิกูหนีแล้วกูหนีเลี้ยไม่ไหวว่ะ โอ้ยไปแล้วจ้าเยี่ยวจะยิงกูเย็น โอ้ยแม่ ไปเร็วไปเร็วเชี่ยเดี๋ยวกูโดน กินแม่สกุลสกยกไปสัตว์เอาเปล่าคุยเลยคุยเลยยังขี้ อ้าว เออมันอยู่ใน safe zone นะผมไปไล่ล่าเชี่ยนี่ก่อน นะฮะเอาจริงนะ ไป ตามครับตาม ทำอะไรก็น่า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ตายไหมน่ะ แตกจังหวะนี้แตกครับผม เออ ถอยถอย บุคคลบุคคลอันตรายไอ้เหี้ยกูขึ้นกูขึ้นหัวแล้วบุคคลอันตราย กระจอกไอ้สัตว์มาดิเหี้ยตำรวจกูให้หมดสอนอเลย คุยอะไรกันแม่ เฮ้ย วี พี เชี่ย วี พี กูก็ไม่หวั่น เฮ้ยเชี่ยอมตะไอ้สัตว์ อะไรไปเลยอ่ะ วันนี้กูขอมาเกียนสุดใจละกัน <laughs> เอาละครับเอาละครับทำการไล่ล่าเกิดขึ้นนะครับ ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอุ้ยเลือดเหลือห้าสิบทุกคน เลือดเหลือน้อยเกิน ไปครับโดนชนครับผมเป็นไงล่ะกูขอเกลียนละกันวันเนี้ย เจอบุคคลอันตรายเข้าไป ไปแล้วจ้า ปัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้หนีครับผมหนีหนี เชื่อหนีก่อน เชื่อมันไล่ล่ากู แหมต้องชนเข้าไปครับผม โอเคครับ แดงปิวเลยครับมันชนปิวเลย
Nope.
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าจุกู เห็นไหมหัวดอกป้า เฮ้ยไม่จะตามผมไหมล่ะไม่ตามว่ะสวยชอบเลยไม่ตามครับชอบ ตามกูไหมเนี่ยฮัลโหล มาดิเชี่ยมึงจะซื้อปืนเหรอกูไม่ให้ซื้อ เฮ้ยพีซี มาดิยินแม่ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนี้ คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ เจอเกลียนครับเจอเกลียนจะยิงผมไม่รู้ ไปแล้วจ้าเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วปั่นรถปั่นรถปั่นรถกลับ กูโดนติดคุกแน่เลยเชี่ยเป็นชั่วโมงแน่เลยติดคุกเนี่ยดูทรงแล้วอะ เอาเลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสำหรับการเกณฑ์ไอ้พวกโง่วันนี้นะครับขอบคุณมากครับผมที่รับชมจนจบขอบคุณมากครับ จุบูจุบูบ๊ายบายครับผมเจอกันแล้วเจอกัน จุกุบ๊ายบายครับ
When I'm over all the songs you started, and the words won't be enough.